ผู้ชมคะ คือมันว้าวมาก มันว้าวมาก โอ้โห สุดยอด สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประหนึ่งเวทีนางงามเลยนะคะ วิวพาโนรามาหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตเหวี่ยงกล้องนะคะ ไม่งั้นรับชมไม่ทั่วนะคะ นกนี่ตื่นตาตื่นใจกับแสงสีมากนะคะ <laughs> นานๆทีจะได้เจอแสงสีนะคะ แบบว่าอลังการงานสร้างสุดยอดค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะหมุนรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ตรงส่วนนี้ค่ะจะเป็นสะพานที่ยื่นออกมานะคะ เป็นสะพานที่ยื่นระเบียงที่ยื่นออกมาเป็นจุดชมวิวนะคะ ของบริเวณรอบเหมืองนะคะ เห็นไหม จริงๆเมื่อกี้ถ้ามาทันนะ อยู่ตรงนี้ถ่ายพระอาทิตย์ตกดินได้นะ นกเสียดายจังเลย หรือยังไงเนี่ยตุ๊กเข้ จะต้องอยู่ต่ออีกสักคืนไหมเนี่ย เฮ้ย หนูย เนี่ยค่ะ สวยงามมาก ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณเหมือง ค่ะ บริเวณเหมืองสวยงามมากค่ะนะคะ เห็นใช่ไหมคะท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ กล้องนกอาจจะ เก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะนะคะ โอ้ยเวลามันตื่นเต้นนี่มันจะทำอะไรไม่ถูกเลยนะเนี่ย สักครั้งค่ะท่านผู้ชมค่ะ สักครั้ง เชิญนะคะ จะบอกว่าพักฟรีนะคะ แต่ต้องมีกติกานะคะ รักษากฎกติกานิดนึงนะคะ ค่ะ โคมเขียวนะคะ ไม่ใช่โคมแดงที่ญี่ปุ่นนะคะ สวยงามพระอาทิตย์ยามเย็นก็ตกลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าแสงก็ยังอยู่นะคะ แสงโพล้เพล้กำลังดีนะคะ ประทับใจสุดๆ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงนกไหมคะ นกนางแอ่นหรือเปล่า บินกลับ นั่งรถฟักทองกันค่ะ เป็นซินเดอเรลล่ากันดีกว่าไหมคะ ขึ้นไปถ่ายได้นะ แต่นกกลัวจะทำของเขาหักค่ะ <laughs> สวยมากค่ะ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว มีกวางด้วย มีกวางเรนเดียร์ด้วย โอ้โห สวยมาก โอ้ย ใครที่ชอบแสงสีนะ ใช่เลย ใช่เลยตรงนี้ สวยมาก แอบถ่ายรูปจ้ะนะคะ โอ้โห น่าพาเด็กๆมาจริง เดี๋ยวรอครั้งต่อไป จะพามาแน่นอน พามาตั้งแคมป์กันสักคืน สุดยอดค่ะ ช่วง โพล้เพล้แล้วนะคะ น่าจะ1 ทุ่มได้แล้วนะตอนนี้ สวยมากไหมคะ สวยมากๆไปไหมคะ <laughs> ท่านผู้ชมคะคุ้มค่าจริงๆค่ะ พูดแล้วพูดอีกนะคะ ว่าคุ้มค่าและสุดยอด คุ้มค่าและสวยงาม ประทับใจมากๆค่ะ เดี๋ยว บนนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปกันนะคะ หอคอย จะไหวไหมเนาะต้องรอตุ๊กเคซะแล้วค่ะ ตรงนู้นเป็นหอคอยที่เปิดไฟแล้วนะคะ ตอนกลางคืน เราจะขึ้นไปดูมุมบนกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปที่พักก่อนนะคะ หมายถึงที่เต็นท์เราอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงกลางๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ นี่เราก็เดินกลับมาที่รถแล้วนะคะ นี่ก็มีสมาชิกพี่ๆชมสมาชิกมาอยู่3คัน รู้สึกจะ4คันแล้วนะคะ แต่เห็นที่จองกางเต็นท์กันมาก็ เมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า6เต็นท์นะคะ แต่ยังไม่เห็นเข้ามานะคะ น่าจะเป็นการจองล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวคงดึกๆคงมานะคะ แต่เอ๊ะจริงๆแล้วเขาให้เข้าแค่ถึงไม่เท่าไหร่เอง 6 โมงเย็นหรือ2 ทุ่มถ้าจำไม่ผิด ค่ะสำหรับการ จอดนอนนะคะ ก็จะมีลานจอดนอนนะคะสำหรับนกวันนี้นกก็กางเต็นท์ <laughs> แบบฉุกละหุกเพราะร้อนมาก ตอนกลางวันมาแบบมาช่วงหน้าร้อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะจะมีบริเวณที่กางเต็นท์แล้วมีที่เสียบปลั๊กไฟนะคะสำหรับข้างใน ค่ะแต่ไฟฟ้าสว่างมีเจ้าหน้าที่เดินมาตลอดค่ะ
เดินมาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ เดินเข้าไป แล้วก็จะเป็นสะพานนะครับจุดชมวิว วันนี้ก็ตุ๊กเข้มาก็ยังไม่ได้ ชม ทัศนียภาพของตอน ที่มาถึงกันนะครับก็เลย มาเดินตอนกลางคืนก่อนฮะ พรุ่งนี้ ตอนเช้าก็ อาจจะ มานำเสนอให้กับผู้ชมเนี่ยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะฮะของจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ซึ่งก็สวยงาม จะแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว แล้วบริเวณข้างล่างนั้นก็ จะเห็นของ ถนนนะฮะที่วิ่งออกมานะฮะแล้วก็บริเวณ รอบๆของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะ จะบอกว่าเป็นตัวเมืองลำปางคงไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่า ห่างจากนี้ไปไกลพอสมควร นะครับ น่าจะเป็นในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันนะครับ ครับ นี่เป็นจุดชมวิวนะฮะของ ในส่วนของกฟผ.ครับ แล้วก็เราก็สามารถเดิน มาตรงนี้เพื่อชมวิวได้นะฮะ นี่ก็จะทำ อันนี้ก็สามารถที่จะ เดินเข้ามาได้เลยฮะไม่ได้เป็นไม้นะฮะก็เป็นคอนกรีตฮะ แล้วก็ไม่ใช่สะพานกระจกด้วยนะฮะ ก็ เดินได้อย่างไม่ต้องกลัวฮะ ครับข้างล่างนั้นก็จะเป็น ทางรถนะฮะนี่ก็เป็นทางดิน นะครับแล้วที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือตัวเมืองนะ ตัวของบริเวณของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะ ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ ด้านข้างล่างก็มี เครื่องเล่นให้เด็กได้ มาเล่นกันนะฮะ แต่ว่าเป็นจำลองรถแมวฮะรถ ที่เล่นกันบน เขาบนดอยอะฮะ เรียกว่า อุโมงค์ไฟมั้งฮะ ครับ แล้วก็สวยฮะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ให้นั่งพักผ่อนได้ด้วยนะฮะนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งรับประทานอาหาร นะฮะมีตติ้งคุยกันนะฮะแล้วตรงนั้นก็ยังจะมี ชิงช้าฮะ เป็นม้านั่งชิงช้าโยกนะ ก็ นอกเหนือจากนี้แล้วก็ยังมี ม้าเล็กๆไว้สำหรับนั่งคุยกันด้วยนะฮะตรงนี้รู้สึกว่าจะกางเต็นท์ได้นะ นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นนะครับอาจจะมืดไปนิดนึง นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณ นะครับเป็นบริเวณที่ <coughs> เป็นซุ้มสำหรับนั่ง พักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับ อลังการฮะคุณผู้ชมฮะอลังการ ในเรื่องของ ไฟ ของไฟนี่นะฮะซึ่ง ไฟประดับนี้ ทุกมุมเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น ลานอะไรไม่ทราบแต่ว่า ก็ได้มีการประดับไฟด้วย เช่นกันครับ ครับนะฮะ นี่ก็จะเป็น ไฟ อ๋อน่าจะเป็นรูปแผนที่แล้วนะ ขออภัยคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่า เสียงอาจจะ อากาศเปลี่ยนนะฮะ เลยทำให้ มีการ แพ้อากาศตามมาด้วย ก็ไม่ได้มีไข้ไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะเป็นอาการคล้ายๆกับ จะว่าภูมิแพ้ก็ไม่น่าใช่ครับเพราะว่า โอเคไม่เคยเป็นภูมิแพ้นะครับแต่ก็ไม่ได้ตรวจ ตอบไม่ได้ แล้วก็จะมีเสมหะอย่างเงี้ยฮะ ตั้งแต่เดินทางมา ภาคเหนือนะครับ อันนี้ก็ เป็นรถไฟ หัวรถจักร อ๋อเขาอ่านว่า ปางป่วย ปางป่วย ก็จะมี รูปของ ยีราฟ แล้วก็จะมีซุ้มด้วย เป็นซุ้มต้นไม้ฮะซุ้มไม้ประดับ เป็น พื้นที่เป็นพรมนะคุณผู้ชมฮะ พื้นนี้เป็นพรมแล้วก็ ประดับด้วยดอกไม้นะต้นไม้ สองข้างทางเหมือนเดินอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์นะรวมทั้งข้างบนด้วยนะฮะเนี่ย ครับ อันนี้มีดอกไม้จริงๆนะไม่ใช่ไม้ปลอมนะฮะ ไม้จริงๆครับ ครับ ไม้จริงๆแล้วก็ ไม้จริง <laughs> นอกจากนี้ก็ยังมีเพลง เบาๆให้เราได้ ฟังด้วยนะเพลินดีฮะ ต้นไม้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไม้ ทรงเตี้ยนะฮะเป็นไม้ประดับ นะไม่ใช่ไม้ใหญ่ เราจะมีก็มี เป็นเฟิร์น อันนี้ฮะ อันนี้ไม่ใช่เฟิร์นนะอันนี้ เป็นไม้ กระถางไม้ อันนี้ไม่ ครับ เราผ่านอุโมงค์ไม้ อุโมงค์พุทธศาสตร์มาแล้วนะฮะ ก็กำลังจะออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เมืองหนาวฮะต้นคริสต์มาส แล้วก็ต้นหงอนไก่นะฮะ ต้นหงอนไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งดอกบานไม่รู้โรยแล้วก็ต้นหงอนไก่ นะครับ ต้นหงอนไก่แล้วก็ต้น เรียกต้นใบเงินใบทองนะฮะ ก็ต้นโกศลนะฮะ แต่ถ้า เพื่อเป็นมงคลก็ต้นใบเงินใบทองก็จะใช้ในงานพิธีมงคลนะฮะ การขอ เจ้าสาวฮะ <laughs> หรือขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็นิยมจะใช้ก็ ไม้นี่นะฮะ อันนี้ก็ ต้นคริสต์มาสนะคริสต์มาสเลยมาแล้วฮะแต่ว่า ก็ยังไม่ยังคง ให้ใบสีแดงต่อไปถึงนู่นนะฮะประมาณ สิ้นเดือนหรือว่าอาจจะต้นกุมภานิดๆนะถ้าอากาศยังหนาวอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ฮะสองอันเลยนะครับ สองซุ้มนี่ก็อีกซุ้มหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ ออกไปลำธารหินนะครับ ที่ตุ๊กเข้มาไม่ได้ตรงนู้นนะ เพราะว่า ไม่สามารถข้ามได้เนาะ แต่จริงแล้วก็ข้ามได้แต่ตุ๊กเข้มองไม่เห็นมืด อันนี้ก็จะมีเรื่องราวนอกจากจะ มีในส่วนของความสวยงามของพฤกษศาสตร์แล้วเนี่ยก็ยังมี ข้อมูลของนกต่างๆนะเช่นนกกางเขนนกกา นกยุงนะฮะซึ่งก็จะให้ข้อมูลติดตามป้ายไว้ ตอนที่ถ่ายไม่เห็นนะคุณผู้ชมฮะ ที่นี่ก็จะมีนกมากมาย นี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็จะมี ช้างน้อยน่ารักนะฮะ คู่หนึ่งฮะ ก็จะเป็น อุโมงค์ที่ตะกี้ตุ๊กเข้ได้มา แต่ตุ๊กเข้เดินไปทางนู้น เดินอ้อมไปทางนู้นไกล ครับเดี๋ยวเราลอง นะ <laughs> อันนี้ก็คือแพะกับกระต่าย นะครับ เขาเป็นเกลอกันฮะ <laughs> เขาเป็นเกลอกัน นะกระต่ายก็ ชอบ คือกระต่ายก็ซนนะฮะ อันนี้ก็คือ อ๋อนี่มันกวางฮะ อันนี้ก็คือกวาง รถม้า รถแก้วของซินเดอเรลล่านะครับ รถแก้วของซินเดอเรลล่าครับนี่ฮะ รถแก้วของซินเดอเรลล่า อ๋อนี่ก็กำลัง หยอกล้ออะไรกันอยู่ครับเนี่ย อย่าจับหนูนะ <laughs> จับไม่ได้นะครับ เข้าใจว่าคงจะเป็นไฟแรงสูงนะฮะ ไฟฟ้าดูดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระต่ายอยู่นะครับ เป็นกระต่ายตัวน้อยอีกแล้ว เขาก็พยายามที่จะปีน ต้นไม้ป่ะเนี่ย นะครับ นี่เขาจะไปปีนต้นไม้หรือไม่ เราก็จะ เริ่มออกไปอีกทางหนึ่ง กาดอะไรนะครับ กาดมั่ว อาหารและเครื่องดื่มเดินตรงไปครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับคุณผู้ชม เรากำลังจะขึ้นไป จุดชมวิวที่สูงที่สุด ถ้าบริเวณนี้นะฮะ เรากำลังจะขึ้นไปดูนะครับ ซึ่งก็ เปิดนะครับเปิดให้ขึ้นไปชมวิวได้ นะครับแล้วเราก็จะขึ้นไป ครับ เป็นจุดชมวิว เป็นหอคอยนะครับ กี่ชั้นละเนี่ย อ๋อแต่ก็ไม่ ทำบันไดไม่ชันมากก็ไม่เหนื่อยครับ ถึงแล้ว จุดชมวิวรอบๆเลย อันนี้บริเวณด้านล่างนะ โอเคขึ้นมาจุดสูงสุดนะฮะ จุด เดี๋ยวจะลงตอนลงจะต้องลงไปนับนิด ตอนลงนี่จะนับดูนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ชั้น ผมว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่ เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ แต่ว่าตุ๊กเข้ไม่ได้ไปตรงนู้นฮะเห็นตรงนู้นก็ยังมีไฟอยู่นะฮะ ด้านล่างนู้นนะฮะ ซึ่งตุ๊กเข้ก็ไม่ได้ไปตรงนู้น ตรงนู้นก็มีไฟ ที่ประดับไว้อย่างสวยงามเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยว ที่ กางเต็นท์อยู่ทางด้านนู้นนะฮะแต่ว่าจอดนอนก็ไม่ได้ครับเพราะจอดนอนนี่ก็ให้ขึ้นมา บนนี้นะฮะคือจอดที่ เนินสูงสุดนะฮะ สำหรับกางเต็นท์ข้างล่างต้องลงไปอีกนะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็น location 360 องศา นะครับตอนนี้ก็จะเห็นรถ น้องจีแดงแจ๋เราจอดอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ เราจะรับเลยนะฮะ อันนี้เริ่มตั้งแต่ชั้นบนสุดนะฮะชั้นเราจะเริ่มนับเป็นหนึ่งฮะ หนึ่งนะฮะชั้นที่หนึ่ง ลงมานี่แล้วนะครับ สอง สาม อันนี้ก็เป็นพันเป็นจุดพักนะแต่ก็ต้องนับฮะ สี่ครับอันนี้ จุดพักนี่ไม่นับนะฮะ ห้าครับ ครับตอนนี้เราลงมาข้างล่างนะฮะก็เราตัวเฉลี่ยว่า5ชั้นนะฮะ เรามาลองดูห้องน้ำผู้ชายนะฮะตรงนี้โอ้โห วิลิสมาหลาเลยนะฮะ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่เมื่อกี้แต่ที่นี่ไม่มีห้องอาบน้ำนะ คือ ได้เฉพาะ ถ่ายเบาและถ่ายหนักนะฮะน้ำไม่มีสำหรับอาบถ้าอาบก็ต้องไปอาบที่ตรงที่ตุ๊กเก้ไปเมื่อตอนเย็นนี้นะครับ ครับผมก็เป็น รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาดูตอนช่วงเช้านะฮะว่าความสวยงามและก็หมอกนี่ ที่จะ ปกคลุม นะจะเป็นอย่างไรนะครับ
ตุ๊กเข้ไหม้แล้ว ไหม้แล้วไหม้แล้วเอาไม่ไหม้ กินข้าวจี่กันค่ะท่านผู้ชม วันนี้แคมปิ้ง ที่ไหน แม่เมาะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
กฟผ.แม่เมาะนะคะ
แม่เมาะ จังหวัด
ลำปาง อุ๊ย
ประเทศ
ประเทศไทยแลนด์ สวยมากคุณตุ๊กเข้แสงสีประทับใจมาก คุณตุ๊กเข้อยากอยู่อีกวันหนึ่ง อยู่ก็ไม่รู้ทำอะไรอีกละตอนนี้
ยามนี้ไม่คุยด้วย กำลังอร่อย อร่อยจะเลียง
กินอะไรคะ กินข้าวกับอะไรคะ
เข้าลำไส้
นึกว่าไม่ใช่มาม่า แต่เป็นข้าวต้ม <laughs> หอคอยคุณตุ๊กเข้ได้ขึ้นไปปะ
ขึ้น ทั้งหมด9ชั้น ถ้าไม่นับก็ 5
โอ้โห โอ้โห โอ้ข้าวนกไหม้ละ ข้าวนกไหม้ละท่านผู้ชมค่ะ ข้าวจี่นกไหม้ละ กินข้าวจี่กับไข่ปิ้ง โอ้โห เอาเอาเอา <laughs> ไหวไหม
ไม่
ฮะ เอาไม่ไหม้ไง เอาไม่ไหม้ไง โอ้โอ้ตายตายตายตะแกรงนกก็โอ้โหกลิ้งกลิ้งกลิ้ง จะได้กินไหมเนี่ย เอามาลุ้นด้วยกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ